สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาอยู่กอล์ฟอีกแล้วนะครับผมวันนี้มีพรีเมียม เอส ยู วี เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับคันนี้ได้เป็นรถปี สองพันสิบห้า จด สองพันสิบหก เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ขับ สี่ ตัวท็อปนะครับผมเป็นตัว จี ที Premium นะครับผมคันนี้นะครับได้เป็นรถบ้านแท้มือเดียวนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับผมแล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งติดมาให้ด้วยนะครับผมรายละเอียดเป็นยังไงไปดูกันครับผม ต่อไปนะครับเป็นด้านหน้านะครับผมคันนี้ก็เป็นหน้าเดิมๆนะครับไฟหน้าใสกิ๊บๆมาพร้อมกับโปรเจคเตอร์นะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผม ล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กตัวท็อปเดิมโรงงานนะครับผมขอบสิบแปดนะครับผมมาพร้อมกับยางปีสิบเอ็ด สองหกห้า หกสิบ สิบแปดครับผม ต่อไปนะครับก็จะพาชมสีรอบตัวรถนะครับผมคันนี้ก็เป็นสีขาวเดิมโรงงานแท้ๆเลยนะครับผม รับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับเม็ดอาร์ตเพจทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม รถสวยๆแบบนี้หายากครับผม หลังคานะครับผมแลกเกอร์ยังฉ่ำอยู่เลยครับผม มาที่ภายในคันนี้กันบ้างนะครับผมคันนี้ก็ได้เป็นภายในสีดำนะครับเบาะหนังก็จะเป็นสีดำนะครับผมไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับผมอยู่ในภาพสมบูรณ์มากๆครับผม กุญแจคันนี้นะครับผมก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้มีปุ่ม Engine Start นะครับผมเดี๋ยวก๊อฟจะทำการ Start ให้รถให้ดูครับ สตาร์ทแล้วนะครับผมชึ่งเดียวติดนะครับไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับผม พวงมาลัยคันนี้อยู่ในภาพสวยสดสมบูรณ์นะครับผมมีระบบ multifunction และมีโหมด Paddle Shift ให้ด้วยนะครับผม คอนโซลรถคันนี้นะครับสวยสดนะครับผมไม่มีด่างนะครับ ไม่มีร้าวไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผม จอวิทยุเป็นจอวิทยุเดิมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมแล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับผม เกียร์เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์สวยๆแบบนี้เลยครับผม แล้วก็สามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ขับสองขับสี่ทางลาดทางชันได้ตรงนี้เลยครับผม มาต่อกันที่เบาะแถวสองนะครับผมเบาะแถวสองก็เช่นเดียวกันครับผมไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับผม มีแอร์แยกต่างหากนะครับผมแล้วก็มีจอ ดี วี ดี ด้วยนะครับผมสามารถใช้งานได้ปกตินะครับผม เมื่อพับเบาะแล้วนะครับผมก็จะได้เป็นแบบนี้เลยครับผม เบาะแถวสามนะครับผมเหมือนเดิมครับผมสภาพสวยๆไม่มีขาดไม่มีฉีกนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมเพราะว่ามีแอร์หลังมาให้แล้วนะครับผม ต่อไปทำการเปิดประตูหลังให้ดูนะครับผม มีระบบโช้คนะครับผมอันนี้คือเก็บเบาะเรียบร้อยแล้วนะครับผมกว้างขวางแบบนี้เลยครับผม อุปกรณ์นะครับมีอะไรบ้างนะครับผมคันนี้แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบนะครับผม แล้วก็มีสายพ่วงแบตมาไว้ให้ด้วย ทุกอย่างสภาพสมบูรณ์เรียบร้อยครับผม คันนี้นะครับมีล้ออะไหล่และยางอะไหล่ให้ด้วยนะครับผม ช่วงล่างสวยนะครับผมไม่ติดแดงไม่ติดสนิมนะครับ ต่อไปนะครับเป็นห้องเครื่องนะครับผมคันนี้ก็ห้องเครื่องเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับฝาหน้าเดิมทุกอย่างเดิมนะครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใครที่กำลังมองหารถบ้านสวยๆอยู่ต้องคันนี้แล้วล่ะครับผม ถูกใจแน่นอนครับ ก็จบการรีวิวไปแล้วนะครับผมราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมคันนี้จบสดไม่มี แวต นะครับผมจบราคาไหนราคานั้นเลยมีฟรีดาวน์นะครับผ่อนได้ยาวนานสูงสุดถึงเจ็ดสิบสองงวดนะครับงวดละ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมมาดูรถตัวจริงได้ที่สวนสยามซอย สิบหก นะครับผมติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด สาม ไลน์ G O F G A P L Z นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับผมแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับผม